สวัสดีครับ วันนี้ผมสิมาเว้าอีสานในการติดตั้งโปรแกรม SONAR Platinum ครับ เมื่อท่านได้โหลดไฟล์มาแล้วเดี๋ยวมาเว้าต่อเว้าแบบรวบรัดเลยนะครับเว้าอีสานผมจะเว้าอีสานนะครับ โดยในคลิปก่อนๆหรืออาจารย์ท่านเขาอาจจะลงในโปรแกรม Windows 7 Windows 10 ไปแล้วครับ ผมจะไม่ลงใน Windows 8.1 นะครับ พอดีผมลง Windows ใหม่ ผมจะทดสอบดูว่ามันลงผ่านไหมครับ ตามชมเลยครับ เปิดไฟล์กับ Windows 8 นี่มันไม่ได้สตาร์ทตรงนี้มันก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เอกสารก็เข้าตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงไดดีที่เราเก็บไว้ พอดีผมไม่ได้ย้ายมาเสียเวลาหน่อยนะครับ ผมหาก่อนโปรแกรมโซน่าผมเปิด ถ้าอย่างนี้นะ มันจะอันนี้ไม่ได้ต้องก๊อปออกมานะครับ Cakewalk Sonar ครับกลับไปครับวันนี้ต้องก๊อปมาไว้หน้าจอครับงั้นมันลงบ่ได้ครับ คัดลอกครับย่อหน้าว่างครับที่จริงถ้าท่านโหลดมาจะมีต้องแยกไฟล์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผมอาจจะพูดเหมือนคนติดอ่างนะครับ ลิ้นผมใหญ่ <laughs> ลิ้นไก่ครับ ลิ้นไก่ยาวครับ ขออภัยด้วย เป็นนักพูดไม่ได้เลยนะผมนี่ครับไม่ได้มาอย่างนี้ครับ มันจะมีข้างในจะเป็นเกี่ยวกับแควกแควกมันนะครับ ยาแก้ไอมันบอกเขาพูดภาษาชาวบ้านครับ มาอย่างนี้ก็ดูนะมันจะลงผ่านไหมนะครับอ๋อเขาบอกว่าถ้าไม่ลงโซน่า X3 ก่อนมันจะลงไม่ผ่าน ผมจะลองดูก่อนนะครับว่ามันจะผ่านไหมมีอะไรมั่ง ถ้าไม่ผ่านผมต้องไปลงโซน่า X3 นะครับ ดูนะคลิกขวารันแอดมินเรียกดูเด้อพี่น้องเด้อมันจะให้ผ่านไหมโปรแกรมนี้มันต้องอาศัยจากโปรแกรม Sonar X3 ก่อนในพี่น้องเขาบอก ขึ้นมาอย่างนี้ แสดงว่าน่าจะให้ลงครับ ให้ติ๊กเป็น 32 บิตเด้อพี่น้องเด้อต่อให้คอมท่านเป็น 64 ก็สร้าง แต่พวกอะไรนะเขาเรียกว่าพวก support ต่างๆ โปรแกรม support มันจะใช้ 32 บิตครับ next ต่อครับ ยอมรับไปครับ เอานี่แหละครับ Basic นะครับ Install เลยครับ แสดงว่าต้องลงได้แน่นอนพี่น้องเอ้ยถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวผมเลื่อนออกให้ดูว่าเป็น Windows 8.1 นะครับพี่น้องเนี่ย Windows 8.1 Wallpaper บ่แม่นในหวยเด้อครับ Windows 8 ทดสอบใน Windows 8.1 ลงตอนนี้กำลัง setup โปรแกรม Sonar Platinum หรือ Platinum อ่านผมบ่เก่งภาษาอังกฤษเด้อขออภัยด้วยครับ ผมกับมือใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยเน้นเว้าอีสานบ้านเฮาครับ อีสานพอกระเทิน ทั้งลาวทั้งไทยผสมกันแหละครับ เพื่อบางท่านอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง แต่มีอาจารย์ทำภาษาไทยอยู่นะครับ ก็ไปดูอาจารย์ท่านอื่นๆเฉลี่ยกันไปครับ ในยุคโควิดต้องทำคลิปทำอะไรแล้วแต่อะไรนะครับ ความถนัดของแต่ละท่านครับ ผมก็ไม่เก่งหรอกครับ ก็หัด ก็ดูจากอาจารย์ท่านอื่นมาบ้าง ยอมรับนะครับ ก็มาฝึกฝนวิชานิดๆหน่อยๆดูโน่นดูนี่ ผมไม่ตัดคลิปนะครับผมจะให้ดูว่ามันวิ่งไปถึงไหนว่าท่านครับอันนั้นก็เรากอไปหน่อยนะครับ คลิปนี้เป็นการสอนลง Sonar Platinum จากวัด DIY ครับ เป็นคนบ้านๆครับเบาแบบ พูดง่ายๆเหมือนพูดคนเหมือนคนบ่นนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะผมด้วยครับนะ มันไม่ได้ใครก็อยากพูดชัดทุกคนละพี่น้องเลย พูดแบบนี้เป็นดีเจบอกให้ได้ร้องเพลงก็ไม่ค่อยได้ ผมชอบร้องเพลงอยู่นะ แต่ร้องเพลงจำร้องไม่ได้ ฟอยนะครับ ผมฟอยหน่อยเด้อพี่น้องนะ บางทีที่เรารอเราต้องฟอยหน่อยนะครับ ฟอยในเรื่องอื่นๆ แล้วก็เรื่องของโปรแกรมด้วย ต้องขอบคุณโปรแกรมด้วยนะครับ ผมไม่มีแจกนะครับ ไม่มีอัปโหลดลงนะ ท่านไปหาโหลดมีในทาง Google ทาง YouTube มีอาจารย์หลายท่านแจกอยู่นะครับ ถึงผมมีผมก็ไม่ได้แจกเพราะว่าผมให้เครดิตอาจารย์ที่เขาทำมาครับ อาจารย์ที่ทำโปรแกรมหรือพวกอัปโหลดต่างๆเขาท่านไปหาโหลดตามอาจารย์ขึ้นมานะครับ ไอคอนมันขึ้นมาตรงนี้นะครับ แสดงหน้าว่าน่าจะผ่านอยู่นะครับ อย่าลืมปิดโปรแกรมป้องกันไวรัสด้วยนะครับนี่ผมปิดแล้ว ไวรัสปิดเป็นแดงๆคลิกขวาคลิกขวาขึ้นแล้วก็บอก ปิดตรงนี้นะครับมันจะมีตอนนี้ผมปิดไว้มันเลยต้องการให้เราเปิด ปิดอย่าลืมปิดไป รออย่างเดียวครับ มาอย่างนี้แล้วต่อไปก็ กดตรงนี้ลูกศรออกนะครับ ผมจะพูดว่าเรื่อง พูดแต่ลูกศรพูดผิดอยู่เรื่อยเครื่องหมายถูกนะครับ กด finish หรืออะไรนี่แหละจบหรือผมว่าจบก็แล้วกัน แล้วมาใส่ยาให้มันครับ บางคนบอกว่าต้องก๊อปไปในที่มันแล้วนี่ครับ นี่ครับยามันก็คือตัวนี้ครับ ก๊อปตัวนี้ไปในที่มัน บางอาจารย์ก็ว่า แควกตรงนี้ก็ได้ผมจะลองก๊อปเข้าไปนะครับ ก๊อปตัวนี้ก่อนก๊อปปี้ คัดลอกนั่นแหละครับ แล้วก็มาคลิกขวาตรงนี้ครับ คลิกขวาตรง Sonar เปิดตำแหน่งแฟ้มครับ นี่ครับ แล้วก็มาติ๊กตรงว่างๆครับ วางครับ คุณต้องได้รับผู้ดูแลนี้ดำเนินการต่อครับ พรึบพับมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมปิดหน้าแรกไปก่อน มันอยู่ในหน้าตัวนี้ครับ มาคลิกขวาตรงที่เราก๊อปมาวางนี่ครับคลิกอีกทีหนึ่งครับ เรียกใส่นะครับ จะมีเสียงดังขึ้นมาหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ว่ามันมีเสียง นี่ครับ เสียงดังขึ้นมา นี้เรามากดคำหาคำว่า SONAR Platinum เนี่ยครับอย่าตัวกดตัวอื่นนะครับ ปึ๊บ แล้วก็มากด Register หรืออะไรนี่ Win เด็ดหรืออะไรผมก็อ่านไม่ออกนะครับ ตรงนี้นะครับเมาเนี่ย โอเคครับแล้วกดกากบาทออกไป ฟินอะไรผมอ่านออกตกลงครับ กดปิดกากบาทไปครับ Refresh Refresh แสดงนะแล้วลองเปิดขึ้นมาดูครับ ตามหลักต้อง restart เครื่องก่อนนะครับตอนนี้ผมไม่รีนะลอง เปิดครั้งแรกผมจะคลิกขวาก่อนนะครับ แล้วก็เรียกใช้ท่าทางอุแล ผมดูครับมัน Copy ไปนี่ครับมาโอเคครับ สแกนหาโอ้โห มีปลั๊กอินมา14ตัวนะครับเนี่ยปลั๊กอินข้างใน ตรงนี้ก็ให้เราเน็กไปดูก็ได้ครับมันให้ตั้งค่า ว่า ผมพูดไทยแหละครับ <laughs> ตั้งค่าบอกว่าให้ตั้งค่าออก sound card หรือถ้ามีท่านมี sound card หรือไมโครโฟนอะไรเนี่ยมันบอกว่าตัวนี้ที่เป็นไมโครโฟนอันนี้ออก speaker กับได output input ได ตัวนี้ท่านมี sound card มันจะออก sound card แต่ผมออก speaker ครับผมโน้ตบุ๊กครับ กด next ไปครับ ตรงนี้ยังไม่ตั้งค่าก็ได้นะครับที่จริงมาติ๊ก แล้วกด next ดูเฉยๆไปเรื่อยๆโปรเจกต์ไม่มีครับโอเคปิดไป นี่ครับ ขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้ครับ มาแรกๆมันจะไม่มีอะไรหรอกไม่มีเสียงอะไรหรอกครับ เพราะเรายังไม่ได้ แต่งค่าอะไร หน้าจอตัวนี้ถ้ามันอันนี้เกินไปแล้วก็ ตัวนี้เขาบอกว่า Effect สแกน Effect ต่างๆนี่ครับ Effect Media Effect ตัวนี้ถ้ามันหน้าจอมันอันนั้นเราก็กดตรงสอนนี่มันให้หายไปครับแล้วเลื่อนตัวนี้หาย แล้วก็กดตรงนี้อย่าลืมถ้าเราตั้งอะไรต่างๆให้อย่าลืมกดตัวนี้ให้เป็น I O I ทับนี่ครับ I ทับ O นี่ครับคลิกไปครับนี่ครับ ไฟล์ save ธรรมดาเนี่ยครับ ขึ้นหน้านี้ด้วย save ไม่ลอง save ผมลอง save เฉยๆนะครับจริงๆไม่ได้ save นะเพราะเราไม่ได้ตั้งค่าอะไร คือเปิดให้ดูว่ามันใช้ได้ไหมครับ นี่เมื่อกี้มันขึ้นไฟล์อะไรมาเดี๋ยว ผมลอง ไฟล์ Open ดิมันขึ้นอะไรมา Cakewalk ปิดไปครับมันขึ้นของโซน่าเก่าผม แสดงว่าลงผ่านเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นการลง SONAR Platinum ใน Windows 8 นะครับเนี่ยครับก็ จบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อครับสวัสดีครับ